เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเรามีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและพ้องพานให้เข็ดขลาบ เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อ รงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน ข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย ฆ่าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย ฆ่าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเหมือนมีงานประกาศเกียรติคุณนะครับนี่ผมว่า
เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและพกพรให้เข็ดขลาบ
อย่างน้อย นะครับ
เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์
นี่คือ วันแรก ที่ผมได้มาที่นี่แล้วก็
เด็กไทยแกร่งกล้านั้น
มารู้จักคุณใหญ่แล้วก็ครอบครัวคุณใหญ่นะครับทั้งลูกชายที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการทำงานเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งมาก
เรา
คุณใหญ่เป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งสำหรับ
ไทยนักเลง ไทยใหญ่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ทีมงานนักดนตรีบ้างครับ หลายๆคนนะครับขอบคุณมากเลย
ทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เข็ดขลาบ เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น